สวัสดีครับ มาดู140ยกอะไรถังน้ำ ขึ้นรถหกล้อครับ โอ้มันสวยจริงๆเลย ใหญ่ ตัวเก่งนี่ใหญ่ เมื่อกี้ก็ใหญ่กว่า คันนี้ครับปุงกีใหญ่กว่าคันนี้นะครับ มายก ถังน้ำขึ้นรถหกล้อครับนี่รถน้ำของเราครับรถงานของรถน้ำของทีมงานเนี่ยครับ โอ้ สุดจัด เฮ้ย ก็จับช่วยพยุงหน่อยครับให้ลงโอเค โอ้ ง่ายเลย เออ ง่ายเลย สบายหรือ ขึ้นง่ายเลย รถน้ำ นี่ โอ้รถเหลืองนี่3 คันแล้วเนี่ย โตให้จอดได้ไหมนี่ เล่นนะ เออ ฮะ เร็วเหรอ เออ เออ โอ้ คล่องตัวมากครับตัวนี้ เสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องดังกว่าเจ้าฟ้าใสอีกครับเจ้าฟ้าใสเสียงนิ่มกว่านะครับ โอ้ มาดูขึ้นเทรลเลอร์เลยครับ เดินโอ้ โหดแต่ว่า โอ้อย่างโหดอะไม่ โหดจัดโอ้โอ้ ไม่โอ้โหอย่างโหดอะ โอ้สุดไม่ โอ้โหพี่ โอ้โหดแต่ว่า สุดเลย ว้า ถอยออกก่อนครับ บิดไปได้ครับ104ขึ้น ซูเปอร์เกรสเขียว กับไอ เจ้าฟ้าใสซูเปอร์เกรสสีชมพูครับ <laughs> เป็นไหมน่ะเป็นไหมน่ะ โอ้คนขับไมโครสุดเลยโหดแท้คนขับไมโครนะครับ โอ้ มันล้มแป๊บหนึ่งก่อนครับ จะหยุดให้เจ้า104บิดตัวได้นะครับ โอ้ ตังกราก ไป <laughs> ใส่เกียร์ไม่เข้าเหรอ โอ้ผ่านมานี่ คนขับซูเปอร์เกตนี่ โอ้ รุนแรง โอ้ ถอยถอย โอ้โห หมุนแล้วโอ้โหโหดจัด เอ้าเอ้าโอ้ เป็นอะไร โอ้ท่านเปาเป็นไรเนาะท่านเปาเลย โอ้แพ็คคู่เลยครับนี่ โอ้ สวย คู่นี้ โอเคครับ เตรียมเคลื่อนย้ายพลครับ เจอกันใหม่นะครับ